โอเคเพื่อนๆครับ นี่คือ อี พี หกสิบห้า Skibidi Toilet Morph มาดูสิ เป็นไงกันบ้าง ไม่แน่ใจว่าเคยเล่นหรือเปล่า น่าจะเคยเล่นแหละ เดี๋ยวนะ เอ่อ เราต้องหา morph แล้ว morph ไหนล่ะ อีอย่างเนี่ย เอ่อ เราต้องเป็นอะไรอ่ะ นี่ shop อ๋อ โอเค น่าจะนี่คือ claim reward จำได้ละ map เนี้ยเราต้องไปหาพวกส้วมทั้งหลายนี่เอง โอเค แล้วมันอยู่ไหนกันบ้างล่ะ ชิ้นส่วนต่างๆ มันจะมีความหมายเสมอ นี่คือเจ้าแว่น คืออะไร อีหยังอะ มันคืออะไรครับ คืออะไรอะ Mutant Scientist เจอแล้ว ตามหาไปเรื่อยแล้วกัน มันต้องมีอะไรบางอย่าง นี่แว่นเหลือง อย่าบอกนะ ว่ามันคือเขาเจ้า G-Man ใช่เปล่าวะ นั่นไง Laser Toilet โอเค เราเจอ Laser Toilet ละ สิบแปดกับห้าสิบห้า แถวนี้มีอะไรไหม ไหนดูซิ อุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอะ ดูเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับกับดักอะไรสักอย่าง ไม่รู้ละ เจอก็เคลมไว้ก่อน เราต้องเจอทั้งหมด ห้าสิบห้า morph นะครับ Spider Skibidi เอาละครับ อุ๊ย นั่นส้วม ส้วมใคร ส้วมยักษ์ ตอนนี้เจอ ยี่สิบ แล้วนะครับ จาก ห้าสิบห้า ใครที่ชอบเล่น map นี้ก็เดี๋ยวจะอะไรเนี่ย Mutant Skibidi ไหน Mutant มาเนี่ย เดี๋ยวนะ มันกดเคลมได้ใช่ไหม อ๋อ มันโอเค คือถ้าเกิดเราเจอแล้วเนี่ย มันก็จะ อุ๊ย นี่อะไร try it ไม่ต้อง แว่นเหลืองเราไปแล้ว คือถ้าเราเจอแล้วเนี่ย มันก็จะถือว่าไม่ต้องหาเพิ่ม เฮ้ย ตรงนี้กระโดดขึ้นไปได้ไหมนี่ นี่ไง เจอละ โอเค มันคืออะไร ยี่สิบเอ็ด กับ ห้าสิบห้า เหลือเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ เจอแล้ว Knife Cameraman นี่ collect เลย Knife Cameraman ไม่ธรรมดา หวัดดีเพื่อนฝูง นี่อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม เราเจอเจ้า Knife แล้ว แล้วตรงนี้มีอะไรป่ะ ไม่มีอะไร โดดข้ามกำแพงไปเลย อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีแล้ว ปัตโท นี่ไง บัสซอแน่แน่เลื่อยแบบนี้ กงจักร กงจักรนรก นั่นไง ซอสกิบิ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ตกใจหมด โหย โผล่มาไม่สู้ไม่เสียง แล้วไปไม่ได้แล้วหรอ ตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว ตัวเอง เดี๋ยวนะ ไปไงต่ออ่ะ อ่า ตรงนี้เป็นไททัน เออนี่เข้า shop อ๋อ นี่คือเข้า shop นั่นเอง เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยตัวนี้ข้ามได้ด้วย เฮ้ย บนตึกมีเหรอ พูดไปเล่นนะสาวน้อย อ่ะ มันต้อง เอ้ย ล่วง โถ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 โอ้ย ล่วง ปีนไม่เก่ง ขอโทษที พี่ปีนไม่เก่ง อ้าว ปีนไม่ตรงอีก งานเข้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีอะไร ส้วมทอง เจอแล้ว ส้วมลาวา นี่ จำได้ว่า map นี้คือ อะไรเนี่ย ลาวาสกิบิ map นี้เนี่ยที่พี่โอเคยเล่น แล้วก็คนมาดูค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียว ไม่รู้ว่าแต่ละคนเก็บจบหรือยัง นี่ เป็นลำโพงสีเขียว อ้าว เก็บไปแล้วนี่เอง อ่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ซอกเข้าไม่ได้ครับ มีที่ไหนอีก ไหนดูซิเอ้ย ไม่มีอะไรนี่นะ ไหนซอกเอ้ย เดี๋ยวนี้อะไร มันคืออะไร ไหนดู ดูหน่อยสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันคืออะไรวะ เหมือนปลอกคอหมา อ้าว เป็นเจ้าของเรียบร้อยไปแล้ว เก็บไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ น่าจะตั้งแต่รอบที่แล้ว นี่เอาอีกแล้ว นี่กงจักรอีกแล้ว มา นี่ซอล cameraman อ๋อ เมื่อกี้ซอลสกิบิ อันนี้ซอลคาเมล่า ตรงนี้มีอะไรไหม ลกล้างว่างเปล่า อ่ะ มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง อ้าว เป็นเจ้าของแล้วด้วย นี่อะไร นี่ก็เป็นเจ้าของแล้วด้วย อยู่ไหนกันเนี่ย นี่ ชักโครก ที่สูบส้วม ไม้ส้วมตัน เบียร์อะไรเนี่ย Plunger Toilet โอเค unlock แล้วเรียบร้อยนะฮะ ยี่สิบห้าทับห้าสิบห้า เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอเป็น morph ก่อน Click to morph อ่าแปลงเป็น cameraman แล้ว นี่กระทืบ มันกระทืบตรงไหนเนี่ย punch ต่อย ต่อย ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนเป็น morph อื่น เปลี่ยนเป็น morph นี้ได้ไหม เฮ้ย โอ้ย สุดยอด นี่พี่โอต่อยได้ ฮ่าฮ่า โอเค อ้าว ตัวใหญ่เกินไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไร อะไรเอ่ย โป๊ะเชะนี่ Sad ที วี Girl ที วี Girl ผู้เสียใจ แปลตรงตัวไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ย ตอนนี้เรามี morph หลายอันเลยนี่นา เดี๋ยว เอาอะไรดีอะ เราเอาตัวไหนดีนะ เอา tvman ดีกว่า เราขอเป็น tvman ก่อนไอ้เฮ้ย อะไรเนี่ย อีหยังวะ บิง นี่ Angel Skibi โอ้โหนางฟ้า นี่แกล้งตายได้ นี่คืออะไร เออตาย อะไร เอาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ กระทืบเท้าบึ้มนี่ต่อย โอ้โห หมัดทีวีจอตู้ มีอีกไหมอะ เดี๋ยวนะ ยังขาดอีกหลายอันเลยทีเดียว ปีนขึ้นไปข้างบนได้ไหมอะ ปีนไม่ได้ด้วยแฮะ อ๋อ ตรงนี้เราเอาแล้วนี่นะ เอ๊ะ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วเอ้ย ตรงนั้นเขาเล่นอะไรกันเนี่ย เผาไหม้ ลุกโชน ตรงนั้นมีอะไร เราไปได้เปล่าวะอุ้ยมีลูกบอลอะไรด้วย ลูกบอลอวกาศ แต่ไม่ได้ เข้านี้ดีกว่า เฮ้ยหวัดดีตัวเอง อะไรอ่ะ เหมือนเป็นวิกผมเฉยๆ วิกปริศนา นี่ กิกกี้ toilet หวัดดีเพื่อนฝูง นี่แน่กระโดดทับหวัดดี Rainbow Scientist มีอะไรบ้างไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห รถยับเยิน ตรงนี้มัน shop หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเลยสิ ตรงนี้มีอะไร อ่านั่นไง เจอแล้ว ตอนนี้ได้ยี่สิบเก้าแล้วครับ อีกแค่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบหกสิ โอ้ยนี่ไง Spider Speaker Woman โอ้โห ตัวนี้น่าจะ น่าจะ rare ตรงนี้ไม่มีอะไร หวัดดีตาเหน่ง สตีฟจ็อบ เฮ้ย นี่อะไร อันนี้ try it เฉยๆ ไม่มีอะไร เดินเข้าไปได้ไหมเฮ้ย เดินเข้าได้ด้วย นี่อะไรอะ ตอนนี้ตามหา morph อย่างเดียวครับ มันคืออะไร ไหนดูซิ Plane Skibi โอ้โห มี Skibi ที่เป็น เป็นอะไรนะ เป็นเครื่องบินด้วย นี่อะไรอะ ในซากรถก็มีเหรอ ไหนดูซิ มาเลยเพื่อนๆ อะไรเนี่ย Samurai Speaker Woman เอาแล้ว เดี๋ยวนะ ขอลองดูได้ไหม Samurai Speaker Woman เหรอ มันจะอยู่ในนี้ไหมอะ เดี๋ยวนะ ไม่น่ามีหรือเปล่า ซามูไร นี่ Dead Speaker Man อุ้ย ขอลองได้ไหม เฮ้ย ทำได้ด้วยเหรอ นี่แห่งความตาย แห่งความตาย เดี๋ยวดูก่อน Punch โอ้โห นี่สุดยอด โอ้แจ๋วอะอันนี้ถือว่าเป็นร่างแจ๋ว นี่อะไรเนี่ย ฝาท่อ โอเค เรียบร้อยแล้ว ฝาท่อเรียบร้อยไปแล้ว นี่คืออะไร เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ อ่า แล้วตรงนี้มันให้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ try it เหรอ กด E ได้ไหม กด E อ๋อ มันต้องใช้ Robux ในการซื้อทุกคน ตอนนี้เราเก่งแล้ว มาเลย เจ้าพวกส้วมทั้งหลาย เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูหวัดดีสาวน้อย กดพันเอ้ย นี่อะไร อ่ะ สามสิบสองแล้วนี้ นี่ เจอ speaker แห่งความตายอะไรเนี่ย Night Cameraman สุดยอด ฉันเก่งอุ้ยนี่อะไร เป็นลูกไฟเฉย สามสิบสามแล้ว อีกยี่สิบกว่ายี่สิบสอง อะไรอะ อะไร อินคิเน อินไคเลเตอร์สกิบิแต่ไม่เห็นตัวนะ อีหยังเนี่ย กองไฟเราก็เดินได้ โอ้ตรงนี้เรามาแล้ว โอ้ ไปไหนอีกเนี่ยตรงนี้เหรอ อุ้ยลาวาเราเข้าไม่ได้แฮะ แล้วทำไงให้เข้าได้อะ หน่อยเนี่ย กำหนดชนชั้นงั้นเหรอ ไม่เป็นไร ตรงนั้นคืออะไร นี่คืออะไร เอ๊ะ นั่นคืออะไรเอ่ย มันคืออะไรทุกคนเอ้ยตรงนั้นมีดาบเราเห็นมีดาบ แสดงว่าต้องมีของดีนี่ไงมีสองอันเลยด้วย ดูสิอ้าวอันนี้ already เรียบร้อยแล้วนี่หว่า น่าจะตั้งแต่ตอนแรกเลยหรือเปล่า อ้าวอยู่ตรงนี้นี่เองอันที่สามสิบสี่ ปิ้งอ่าแล้ว Camera Soldier แล้วนี่ล่ะ แว่น อ้าวยังไม่เก็บอีกเหรอเนี่ยนี้ ชิ้นที่สามสิบห้า แว่นนี่ของใคร Scientist Toilet ของตะลุงนี่เอง อันนี้เก็บแล้วใช่ไหมอ่าโอเคอันนี้เก็บแล้ว งงๆนิดหน่อย จำไม่ค่อยได้นี่ไงตะลุง Scientist ปะเนี่ย เฮ้ยนี่อะไร ไหนดูซิอ้าว already เรียบร้อยละเป็นเจ้าของเรียบร้อย วันนี้หมวกแดงเธอทำอะไรเนี่ยอุ้ยมีตรงนี้ด้วย นี่อันที่สามสิบหก ปะนานไง Flamer Cameraman คามา cameraman ดับเพลิง เดี๋ยวนะตรงนั้นก็มีอีกแค่ ฝั่งนี้ก็มีแฮะ เก็บยังเนี่ยเก็บแล้วอันนี้เก็บแล้ว ฝั่งนี้เก็บยังยังไม่เก็บ ชิ้นที่สามสิบเจ็ด หากันตาแหกแล้วตอนนี้ เอาละครับ Headphone Speaker Woman Pink นั่นแหละ ไม่ธรรมดาอุ้ยตัวนั้นสีเขียวเขียวสะอื้นมา อ้าว เป็นเจ้าของไปซะละ นี่อะไร ส้วมทหาร เป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เอ๊ะอยู่ไหนอีกล่ะ มีที่ไหนอีกบ้างหรือเปล่า โอ้ตรงนี้เป็น เหมือนลานจอดเครื่องบิน มันจะมีอะไรบ้างนะ นี่คืออะไร เป็นเจ้าของละอะไรเนี่ย อ๋ออุ้ยนั่นอะไรค้อนเหรอ นี่ค้อนในการทำลายล้างรู้เลยว่าของใคร ไทแทนหรือเปล่า อะไรเนี่ย minigun launcher Skibidi อ๋อเป็น launcher นึกว่าค้อนปะโท มันเป็น launcher หาใหม่หาใหม่ นี่ส้วมโบราณ อันที่สามสิบเก้า หาได้สักสี่สิบอันก่อนดีกว่า นี่ speaker toilet เอาสักสี่สิบอันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยจบคลิป นั่นไงฟรีไฟฉายอันนึงละ ฝั่งนี้มีอะไรไหมสำรวจสำรวจ ตรงนี้แถวนี้เครื่องบินตกนี่มีไฟฉายอันนึง อ้าวเป็นเจ้าของแล้วเหรอ ปะโถชิ้นที่สี่สิบอยู่ไหนเนี่ยตัวเอง เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยอันนี้ นี่โปรเจคเตอร์นั่นแหละชิ้นที่สี่สิบเราเจอจนได้ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปที่สี่สิบก่อนและอีกสิบห้าชิ้นที่หลัง มาที่คลิปหน้า Titan Speaker Woman เจอจนได้น่าจะเป็นของ rare เลยทีเดียวเอาล่ะทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe YouTube Awake ด้วยแถมอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อยอ๋อเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วอ่ะประมาณนี้ Subscribe ไลค์แชร์กันได้ด้วยอยากจะ แวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันก็ไม่มีปัญหานะเด็กๆเฮ้ยนี่ทำไมใครใครมาอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เราเรากระโดดมาแล้วดีกว่าโอเค งั้นคลิปนี้เราไปก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ